สวัสดีจ้า อีหล่าหมอนกิ่วมาแล้วจ้า มาจ้าพี่น้องจ้า มื้อนี้พามากินยำกุ้งแม่น้ำจ้าพี่น้อง ยำกุ้งแม่น้ำ มื้อนี้เอาแบบสุกเด้อจ้า น้ำฉ่ำๆ ดำๆ เลย อันนี้มื้อนี้ใส่ปลาแดกพี่น้อง ใส่ปลาแดก มาจ้า มาจ้า มาพี่น้องมา มานั่งกินยำเป็นหมู่กันเด้อจ้า ยำกุ้งสุก มื้อนี้ยำกุ้งสุก กุ้งกอดไข่พี่น้อง มื้อนี้กุ้งอัน มีไข่อันนี้นำ ไข่นกกระทา แซ่บ แซ่บหลาย เอาตัวนี้ก่อนจ้ะ อันนี้จ่งหัวไว้ ลวกน้ำแล้ว แล้วก็จ่งโตมันไว้ ไหนเอาหางออกก่อนนะจ๊ะ จุ่มน้ำจ้ะพี่น้อง มาจ้ะ มา กุ้งหวานขนาดเลยพี่น้อง ลวกสุกพอดีพอดี มีข้าวโพดแกล้มนำจ้ะ แซ่บเลยพี่น้อง เส้นก็มี เอาไว้พี่ กุ้งแซ่บครับ ขั้นแรกดึงหางออก สุกพอดีพอดี จุ่มน้ำดีจ้ะ แบบ ซดน้ำเลยอ่ะ เฮ้ย หอมป้อม สุดยอดเลยจ้ะ ใส่ขนมเส้น กุ้งแม่น้ำจ้ะมื้อนี้ เนื้อกรอบคัก โอ้ย ยำฉ่ำๆ นัวๆ เลย ไข่ มัน มานั่งเป็นหมู่นะจ๊ะ มากินกุ้งเป็นหมู่นะพี่น้อง เห็นปะ เนี่ย กุ้ง อันนี้หาง หัว ตัว <laughs> ฮู้จักอยู่ดอก บอกซื่อๆ เบิ่งมันมันพี่น้อง มาเบิ่งตัวนี้ โอ้ โอ้ ครับ ไข่นกกระทา อิ่มแล้วจ้ะพี่น้อง ขอบคุณพี่น้องหลายๆ ที่เข้ามาติดตามรับชมอีหล่าหมอนกิ่วเด้อจ้ะ เป็นกำลังใจให้กัน เป็นกำลังใจให้อีหล่าหมอนกิ่วด้วยการกดไลค์กดแชร์เด้อจ้ะพี่น้อง อย่าลืมกดซับสไครบ์ให้อีหล่าหมอนกิ่วนำแน่เด้อ เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า โชคดีมีความสุขเด้อพี่น้องเด้อ โชคดีมีความสุขเบิดสู่ผู้สู่คนจ้า